สไลด์นี้นะคะ ต้องขอบคุณเครดิตภาพสวยๆ จากน้องเต้ย Green Leaf Tour เนอะที่กำลังจะบอกทุกคนว่า อ่า ส่วนผู้ประกอบการตรงนี้มีผู้ประกอบการฟังอยู่ จริงๆ สินค้าออร์แกนิกอะค่ะ คล้ายๆกันเหมือนๆกันแหละ เพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจากที่ฟาร์มเนอะ แล้วก็ อ่า เราทำการแปรรูปออกมาเนี่ย ภาษาอังกฤษอะเราจะเรียกว่า it's all in the packaging กิ๊กใช้ งบอะค่ะ งบประมาณในการออกแบบฉลากสินค้า การถ่ายภาพให้ดูดีดูสวย เยอะนะคะ เพื่อให้แบบสินค้ามันออกมาดูดี นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ได้ลูกค้าในกลุ่ม High End การที่เรามาทำได้มีโอกาสทำงานกับดีไซเนอร์ค่ะ เราก็จะเข้าใจมากขึ้นว่าพฤติกรรมผู้บริโภคไปไหน มันคือน้อยแต่มาก แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ การทำธุรกิจอะค่ะ สินค้าของคุณนะคะ ไม่ว่าสินค้าของคุณจะเป็นในรูปแบบบริการ หรือเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ คุณภาพสำคัญที่สุดนะคะ นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาไปบอกต่อกัน อืม แล้วตรงสินค้าพวกนี้ค่ะ
อืม
กิ๊กเองก็มั่นใจ เพราะว่าหม่าม้าคุณแม่ค่ะ เป็นคนทำมนุษย์แม่เนาะ บางทีเขาเห็นอะไรปลูกในไร่อะ แล้วถ้ามันไม่มีใครเอามาทำอะไรเลยอะค่ะ การทำออร์แกนิกอย่างหนึ่งที่เราทำให้อยู่ได้ก็คือการแปรรูปสินค้านะ เพราะว่า
ครับ
ถ้าเผื่อว่าขายสินค้าสดอะค่ะ shelf life มันสั้น แล้วก็ราคามันก็ไม่ได้ดี แต่ว่าพวกนี้ค่ะ เราก็อาศัยว่าเราไป take course เนาะที่มทสบ้าง ดูตาม YouTube บ้าง แล้วก็ทำ วันนี้กิ๊กไม่ได้อยากจะให้ทุกคนมาเห็นแต่ภาพความสวยงาม หลังบ้านของเราเราทำทิ้งเยอะนะคะ แล้วเราก็ทำแจกเยอะ เพื่อที่จะจะได้มั่นใจว่าอันนี้กินได้แน่นะ อะไรอย่างเงี้ย คือมาตรฐานของเราค่อนข้างสูงอะ เพราะฉะนั้นการที่ลูกค้ามาซื้อของที่ GreenMe เนี่ยค่ะ ส่วนหนึ่งเลยคือเขามั่นใจแหละว่าของที่เนี่ยไม่มีปัญหา ถ้าลูกค้าคนไหนมีปัญหา กิ๊กไม่เคยถามเลยว่ามันเป็นอะไร ขอแค่บอกส่งรูปมาบอกเรา เรา replace ให้ใหม่หมดเลยค่ะ
ครับอืม
นี่คือการดูแลลูกค้า high end นะ อ่า ก็คือของเขาอะกลุ่มกลุ่มลูกค้าพวกนี้ไม่ใช่ลูกค้าเรื่องมากค่ะ แต่แค่เวลาเขามีปัญหาเราดูแลเขาอย่างจริงใจด้วยไม่ใช่ประชด
เขาก็จะเป็นลูกค้าเราตลอดไป